Hi ทุกคน คลิปนี้นะเราก็จะ มา แกะกล่อง iPhone สิบหก Pro นะคะสำหรับปีนี้ ตอนแรกแผนว่าจะไม่ได้เปลี่ยน iPhone เนาะแต่ว่าพอมันเริ่มแบบเห็นหลายๆรีวิวเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับอะไรของ ปีนี้ที่มันอัปเดตมานะคะ ก็เริ่มรู้สึกแบบว่าอยากได้อะเออ เพราะว่าที่ อยากได้หลักๆเลยก็คือ ตัว adjust undertone ของมันนะ ซึ่งแบบเราเห็นแล้วเราแบบว่า ทำใจเปลี่ยนอยู่นานมาก ตอนแรกก็คือแบบ เออ ปกติเราก็แต่งรูปแต่งอะไรใน Lightroom อยู่แล้ว ซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหานะ เวลาแบบ ทำงานแล้วต้องเอาไป process อีกทีอะ แต่พอแบบดูไปดูมาแล้วรู้สึกเกิดความอยากได้ขึ้นมาเว้ยแบบ มันต้องเปลี่ยนอะเอาจริงๆปีนี้มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากที่จะต้องเปลี่ยนนะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าในที่สุดนะคะ เราก็ มือลั่นกดสั่งน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้ววันนี้น้องก็คือมาส่งแล้ว ปกติก็คือถ้าถ้าตัดสินใจจะเปลี่ยนนะ ก็จะเปลี่ยนแบบ ตั้งแต่ day one เนาะแบบเป็น มันเป็นความแบบ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ ฉันจะต้องมีมันใน day one เออ และปีนี้ก็ไม่ได้มีมันใน day one นะทุกคนก็คือตอนนี้ทุกคนทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือแบบรีวิวกล้อง iPhone สิบหก Pro สิบหก Pro Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราเพิ่งกดสั่ง น้องคนนี้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะ แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือมาส่งแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วในไทม์ไลน์ของเขาอ่ะ น่าจะมาส่งประมาณ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด เดือนเดือนหน้าเลยนะ ก็คือเดือนสิบ แต่ว่ามาก่อนตกใจเหมือนกัน เมื่อกี้ก็คือ ดี เอช แอล โทรมาแล้วก็บอกว่า มีผลิตภัณฑ์จาก Apple มาส่งนะครับ เราก็แบบเอ๊ะ เอ๊ะ เราไม่ได้สั่งอะไรที่มันจะต้องแบบมี due date วันนี้นี่นา แต่พอลงไปรับก็คือแบบว้าวตกใจมากค่ะ ของมาส่งเร็วมากเวอร์ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าเนาะมา unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ปกติก็คือแบบ จะต้องไปรับเครื่องเอง ที่ สาขาเนาะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือสั่งมาส่ง <laughs> เพราะว่า ทุกๆครั้งก็คือ ไปรับเครื่องที่ที่ store แล้วก็กลับมาแกะกล่องอยู่ดีอะทุกคน เราแกะแล้วนะ แกะแล้วนะ อุ้ย ร้องโวยวายอะไรก่อน อันนี้ก็กล่องที่เขาแพ็คมานะคะ ปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่ สั่ง ออนไลน์แบบรับหน้า store ไม่ทันก็ เลือกให้มาส่งที่บ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลา ผลิตภัณฑ์ของ Apple เขามาส่งเนี่ยเขาก็จะมีการ recheck กับเราว่าเราเป็นเจ้าของพัสดุนี้จริงไหมชื่อตามนี้ไหมอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนอื่นรับแทนเขาก็จะให้ลงชื่อว่าใครรับแทนไปนะ แต่อย่างของเราก็คือเจ้าของรับเองเนาะก็คือตามชื่อที่ออเดอร์ไปนะคะ เขามาส่งไวมาก นี่ได้มาแล้วนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะ โอ้ยเฮ้ยเก่งอันนึง ตรงนี้นะ โอ้เสียงอ่ะ ตันตัน แล้วสีปีนี้ที่เลือกมานะคะ ก็คือสีเดิมค่ะ และนี่ก็คือเครื่องเก่า สีเหมือนกันปะ <laughs> ไม่รู้ว่ามัน เอ๊ะ Natural Titanium อันใหม่นี่มันยังไงนะ ต่างกันไหมอะ เอาดีๆต่างกันหรือเปล่า ก็คือซื้อสีเดิมนะคะ ปีนี้เพราะว่าชอบสีนี้มากๆเลย แล้วอีกอย่างคือแบบมันแมทช์กับ Apple Watch ดีมากๆเลยสีนี้เห็นไหมด้านในกล่องนะคะ ที่เขามีมาให้ก็จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็ไอตัว eject pin เนาะอืม ซึ่งก็คิดว่า น่าจะไม่ได้หยิบน้องมาใช้เท่าไหร่ก็เก็บน้องเอาไว้ตามเดิมค่ะ accessory ใดๆก็คือยังไม่ได้สั่งมาเลยนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้โอ้ยเปิดเครื่องก่อน Pro กับ Pro นะคะ สองตัวนี้ก็คือ Pro ทั้งคู่นะ แต่รู้สึกว่า สิบหก Pro มันใหญ่ขึ้นจริงๆแหละ ตามที่เขาบอก อืมและนี่ก็เป็น unbox iPhone สิบหก Pro ของเรานะ ตอนนี้ก็คือน้องใช้งานได้แล้วนะคะ ใครที่จะ transfer ข้อมูลเก่าคือมันจะมีให้เลือกขึ้นมานะ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการ transfer ข้อมูลจากเครื่องเก่าถ้าข้อมูลเราเยอะมากนะคะ ก็แนะนำว่าให้ backup ในคอม แล้วก็เสียบเครื่องใหม่กับคอม แล้วก็ transfer พวก Data ต่างๆเข้ามา มันก็จะสะดวกมากกว่านะ มากกว่าที่เราจะต้องแบบวางสองเครื่องคู่กัน แล้วปล่อยให้มัน transfer ทุกคนมันจะใช้งานไม่ได้พักหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ตัดตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ากดปุ๊บ มันก็จะเป็นกล้องเนาะ อันนี้ set up later ก่อน อ่ะ เนี่ย อ่ะ กดปุ๊บมันก็ถ่ายได้เลยนะทุกคน ส่วนปุ่มตรงนี้มันก็คือแบบซูมต่างๆให้เรา แล้วก็ โอ เอส ใหม่ที่มาใน iPhone สิบหก Pro แล้วมีให้นะ ก็คือโหมดนี้ อ่ะ Adjust Undertone นะคะ ก็คือเราสามารถแบบ เลือกฟิลเตอร์ต่างๆได้ แล้วก็ เนี่ย เราสามารถจิ้มเลือก Undertone ของเราได้ตามสะดวก สีซีด สีสด สว่าง มืด อะไรแบบนี้ก็คือทำได้หมดเลยนะ work มากๆสำหรับ <laughs> ใครที่แบบว่าสมมติว่า ใช้ iPhone ถ่ายคอนเทนต์บ่อยๆนะ แล้วก็ แล้วก็แบบ อยากจะจบคลิปที่มันแบบเป็นสีสวยๆ โทนสวยๆ อย่างที่เราต้องการเลย คืออันนี้น่าจะ ตอบโจทย์หลายๆคนมากๆที่ชอบใช้ iPhone มาทำคอนเทนต์นะคะ และนี่ก็เป็น สาเหตุเดียวเลยที่เราตัดสินใจ กดน้องมาในปีนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำแบบนี้ได้นี่แหละ อืม <laughs> แค่นั้น แค่นั้นเลยจริงๆ ส่วนเรื่องการใช้งานต่างๆของ ไอ้เจ้าตัว สิบหก Pro นะคะ ไว้ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสียเพิ่มตรงไหนเนี่ย เราก็อาจจะมาเล่าให้ฟังกันอีกรอบแล้วกันเนาะ ว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่า ในปีนี้เนี่ย iPhone สิบหก น่าซื้อไหมสำหรับในความรู้สึกเรานะ ถ้าเกิดว่าใช้ iPhone สิบห้า ซีรีส์ที่เป็น สิบห้า อยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า Pro หรือ สิบห้า Pro Max นะ และไม่ได้concern เรื่องกล้องอะไร มากขนาดนั้น เราก็มองว่า iPhone สิบห้า ก็ยังสามารถ ใช้งานได้ดี แล้วก็ยังใช้งานได้ต่อไปอีกปีถึงสองปีค่อยเปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้รุ่นเก่ากว่านี้หน่อยอย่างซีรีส์สิบสาม หรือซีรีส์สิบสี่ แบบเนี้ย ถามว่าเปลี่ยนมาแล้วคุ้มไหม เราก็ต้องบอกว่ามันคุ้มมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนพอร์ตชาร์จทุกอย่างเป็น Type C หมดแล้วเนาะ ซึ่งมันก็จะมีความสะดวกเรื่องการพกสายอะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็น สิบสี่ หรือ สิบสาม เนี่ยก็ยังจะเป็นสาย Lightning อยู่เนาะ ซึ่ง อย่างเราที่ใช้กล้องใช้อะไรต่างๆ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสาย Type C หมดแล้ว ซึ่ง ความลำบากในการใช้ iPhone เมื่อก่อนคือเราต้องมีสายแยกอะก็คือต้องมีหัวแจ็คที่เป็น Lightning แยก แล้วอย่างพวก card reader ต่างๆนะคะ เขาทำออกมาเป็น Type C หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ตั้งแต่รุ่น สิบห้า Series ขึ้นมาเนี่ย เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สะดวกแล้ว Ecosystem ต่างๆ ก็คือใช้งานร่วมกันได้ง่ายขึ้นมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าปีนี้อยากจะเปลี่ยนเนี่ยก็เชียร์ให้เปลี่ยนมากๆเลยค่ะ